อีฉันเอาคนสวยมาแยกขยะนะคะ
แล้วมันมีขยะที่หลากหลายมาก แล้วมันก็แบบ อื้อหืออ่ะ beyond มาก
บียอนอย่างเช่นอะไรคะบาย
ทำไมจะทิ้งล่ะ ใช่ใช่ไหม
คือวันนี้นะฮะเราเนี่ยมีนางเอกสาวสวยนะฮะก็คือน้องเชอรี่ เข็มอัปสรเนี่ยนะฮะจะมาแนะนำนะฮะวิธีในการแยกขยะอย่างถูกวิธีนะครับ ต้องบอกว่าช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะไปแอบสืบทราบว่าเรามีขยะที่เป็น
ค่ะ
single use Plastic ที่ใช้ครั้งเดียวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ควรจะเรียนรู้วิธีในการแยกขยะที่ถูกต้องวันนี้น้องเชอรี่เล่ามา
ขอบพระคุณพี่ชัยก่อนนะคะ
ขอ
ขอบพระคุณมากที่เสียสละเวลา beauty มาแบบว่าสู่
อ้าวอันนี้ก็คือเพื่อโลกสวยก็ beauty เหมือนกันใช
อ๋อ beauty เหมือนกันโอเค
่ Inside Out นะฮะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันเนี้ยมันเป็นวิธีแยกของเชอรี่เอง แล้วเรารู้สึกว่าอย่างแรกเริ่มเลยอ่ะ พยายามทำทุกอย่างอย่าให้มันกลายเป็นขยะ หมายความว่าอย่าให้มันเลอะอะค่ะ
อ่า
เวลาอะไรก็ตามที่มันเลอะแล้วเนี่ย มันจะไปจัดการต่อลำบาก ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Plastic กระดาษหรืออะไรเอ่ยอะไรเงี้ยนะคะก็ก็มาดูแล้วกันเนาะช่วงช่วงช่วงเนี้ยก็คงจะมีคนแบบว่าเหมือนสั่งของเยอะ
อืมอืมอืมค่ะ อันดับแรก สั่งของเยอะอ่ะใช่ที่ผ่านมาสั่งของเยอะเพราะว่าว่าง
ไอ ค่ะ
<laughs> ล็อกดาวน์แล้วก็สั่งอาหารเดลิเวอรี่เย้อะอ่านะฮะ
<laughs> ใช่ ออกไปไหนไม่ได อืมค่ะ พวกสั่งของช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมาแบบว่าเป็นพวกกล่องเชอรี่อยากให้แยกเป็นแบบหมวดหมู่กระดาษนะคะ
กระดาษ
มันก็จะมีแบบอ่าพวกอย่างเงี้ยค่ะ บิลใบเสร็จ
อ่าเป็นบิลใบเสร็จวิธีต้อง
ใด
ที่ต้องแอบซ่อนสามี <laughs> เวลาสั่งของ
ๆ ค่ะ บิลใบเสร็จกด เอ ที เอ็มเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือรวมแยกให้มันเป็นกระดาษไป
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
นะคะ กระดาษแล้วก็อาจจะเป็นพวกแบบกล่องกระดาษอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็พวกกระดาษเอกสารใด ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
พยายามใช้สองหน้าหน้าหลังพอใช้เสร็จแล้วก็คือให้มันมาอยู่ในหมวดหมู่กระดาษนี้เวลาทิ้ง
อ่า โอเค
อย่าให้เปียกอย่าให้แฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ อ่าอ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น Plastic ต่อมา Plastic เนี่ยจริง
ใช่
ๆ มันแบบว่าโหแยกแบบยิบย่อยมาก มันจะมีแบบพวกอย่างนี้เรียกว่า Plastic แข็งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เรียก Plastic อ่อน พวกถุงก๊อบแก๊ปเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ท่านมี
ที่ใส่อาหารมา
<laughs> ที่ถูกใจอาหารมาอย่างนี้เราก็ควรจะเทอาหารออก
ความจริงเราควรจะเทอาหารออกให้แยกเป็นขยะเศษอาหารนะคะ
อ่าฮะ
ถุงเนี่ยก็คือจริงๆเขาให้ล้างแล้วก็ผึ่งตาก
อ่า
แต่ว่าคือคนก็อาจจะแบบขี้เกียจอะอย่างตัวเชอรี่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็คือจะล้างน้ำเขย่าเขย่าให้มันแบบว่าไม่เลอะเทอะแค่นั้น
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มันก็ยังจะเห็นว่ามันมีคราบมันๆอยู่ไม่เป็นไร
อ่าอ่า แต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าเราเอาอาหารออกไปแล้ว
ใช่เอาอาหารออกไปแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็แยกไป
อืม นะคะ
อันนี้เรียกว่าเป็นถุงอ่อนติก
อ่า Plastic แบบอ่อนถูกไหมคะหนังสติ๊ก
ค่ะ หนังยางนี่เราเก็บไว้ใช้ได
เออ้ จริงๆอ่ะพี่เป็นคนเก็บหนังสติ๊กนะ
หนูก็เก็บ
แล้วบางทีบางวันเนี่ยอันนี้พูดจริงๆนะบางวันเอาไปให้แม่ค้าบอกว่าพี่เอาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็รวมไว้ให้เขาไงอันนี้พูดจริง
อ๋อ โถ ค่ะ หรือจริงๆอ่ะ พวกเนี้ยมันเก็บไว้ใช้ซ้ำได้หมด
อ่าอ่า
Plastic อย่าลืมว่ามันไม่ใช่ตัวร้าย ก็อาจจะเก็บไว้ใส่อย่างอื่นได้พวกอย่างนี้ก็เหมือนกันก็คือ
ค่ะค่ะ
ใช้ซ้ำเขาเกิดมาอยู่สี่ห้าร้อยปีเนี่ยก็ใช้เขาไปให้แบบคุ้มอายุไขของเขา
อืม ใช้ให้คุ้ม อืม โอเค
แล้วก็ Plastic แข็งก็จะมีพวกอย่างนี้ด้วยแบบพวกแก้วเอย
อ่าแก้วกาแฟนี่
เอ่ม ใช่ค่ะแก้วกาแฟเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทอีกอะที่มันทั้งรีไซเคิลได้หรือรีไซเคิลไม่ได้ต้องบอกว่าถ้ารีไซเคิลไม่ได้เขาก็จะเอาไปเผาเป็นพลังงาน
เยอะนะฮะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปกังวลทำให้สะอาดแล้วก็แยกหรือถ้าเอาไป
โอเค
reuse ได้ใช้ซ้ำก็เอาไปใช้ซ้ำเชอรี่ใช้เสียบพวกพู่กันวาดรูปเอาไปใส่น้ำเพิ่มหรือใครแบบจะไปเจาะรูปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือได้หมด
อ่า โอเค
ทีเนี้ยตัวสำคัญเลยก็คือหลอด
อ่า
หลอดเนี้ยเป็นอะไรที่บ้านเรายังรีไซเคิลไม่ได้ ถูกใช้แบบเยอะมาก แล้วก็เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำเยอะที่สุด
อืม
จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้งดรับตั้งแต่แรก refuse ไปเลย
อ๋อว่าไม่เอาหลอด
ไม่รับหลอดค่ะ
อืม
แก้วอย่างเงี้ยมาจริงๆไม่รับหลอดเราก็ทานอย่างนี้ได้เหมือนกันอืม
อ่าโอเคห รือบางคนสมัยนี้พี่เห็นเขาจะมีหลอดส่วนตัวคือเป็นหลอด Plastic แข็งหรือว่าเป็นหลอดที่เป็นสเตนเลส
ค่ะเวลาแยกเนี่ยก็คือแยกทิ้งก็ดี มัดเป็นกำกำไว้อะค่ะ แล้วก็แบบว่าเวลาไปเขาก็จะได้ไปแบบว่าไม่ไปปน
อ๋อ
เพราะว่าเวลาขยะที่มันไปอยู่ในบ่อขยะแล้วอะซึ่งเราจะมีหลอดเล็กหลอดใหญ่หลอดแบบนึกออกไหมคะ
อ่าหลอดชาไข่มุก
เออแล้วก็มีหลอดนมเปรี้ยวที่ขวดเล็กๆเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่าที่อ่าหลอดเล็กๆอ่ะนมกล่องอ่ะฮะ
มันก็จะแบบว่าเหมือนหายากอะ
อ่า
ถ้าเราแบบทำให้มันเป็นกอบเป็นกำมัดไป มันก็จะเขาเอาไปเผาทำพลังงานอะไรก็จะสะดวกกว่า
อ่า โอเค
ต่อมาเป็นกระป๋องอลูมิเนียม
กระป๋องอลูมิเนียม
ค่ะ ข้อดีของเขาก็คือสามารถรีไซเคิลได้ตลอด สมัยก่อนเราจะคิดว่าตรงนี้ต้องแยกแกะเพื่อจะเอาไปทำขาเทียมอะไรไม่ต้องก็คือ เมื่อก่อนมันอาจจะแยกเป็นอลูมิเนียมกับเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด พยายามแค่เทล้างให้สะอาด แล้วก็แยกใครทานคะสปาเกตตี้
โอเคครับ <laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างไม่ใช่ของไม่ใช่มาจากบ้านพี่นะ
อาหารเช้าของใครคะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เวลาเราสั่งอาหาร Delivery แล้วมันจะชอบมาด้วย
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ทิ้งไป
อ่าอ่า ถูกต้อง
คือตั้งแต่แรกเลยอาจจะต้องขอความกรุณาทางร้านไม่ต้องส่งมาก็ได้หรือว่าถ้าใครแบบไปสั่งที่ร้านแล้วสั่งกลับบ้านอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่รับช้อนส้อมก็ได้เพราะว่าเราก็ใช้ของที่บ้านเราได้
อืม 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 จ้ะ ใช่ใช่
เออมันจะมีขวดแบบ Plastic ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะคะที่มันเป็นขวดแบบ
ค่ะ
Plastic สีๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยนิยมรับไปรีไซเคิลในบ้านเรา ส่วนพวกเนี้ยเชอรี่ยังไม่แน่ใจ
อ่าโอเค
แต่ว่าก็คือรวมแยกแล้วก็ล้างล้างไปไปไปก่อนค่ะแต่ว่า
อยู่เป็นอยู่ใน Plastic Plastic แข็ง หรือจริงๆเราก็เอามาใช้ซ้ำก็ได้นะเพราะสมัยนี้เดี๋ยวนี้บางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีขายที่เป็น
ใช้ซ้ำได้
refill เนาะเราก็ไปซื้อเป็น
ค่ะใช่
refill แค่กลับมาแล้วก็ข่วดนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
ใช ค่ะแล้วก็มีร้านด้วยแหละ มีร้านที่เป็นแบบ refill อ่ะ
อ๋อที่ไปที่ไปซื้อเฉพาะ refill
ใช่ ก็คือเราก็ไปเอาอย่างเงี้ยไปเติมได้ใส่แชมพูใส่อะไรไปได้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่า เออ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 โอเคคืออุตสาหกรรม เครื่องสำอาง skincare อะไรเงี้ยนะคะก็เป็น major สำคัญเลยเนาะที่ที่ทำให้เกิดขยะมากมาย ฉะนั้นเนี่ยพวกเราในฐานะที่เป็นสาย beauty ก็มีอะไรช่วยได้เราก็ควรจะช่วยนิดๆหน่อยๆเนาะไม่เหลือบ่ากว่าแรง
ค่ะ ค่ะเพราะว่าจริงๆมันเหมือนแบบเป็น Product ที่เราใช้ประจำวันมันก็เลยแบบว่าสร้างขยะเยอะที่สุด
อืม
และแม้กระทั่งแบบอัน refill ที่แบบพี่ชัยบอกอะค่ะ ที่เป็นแบบซองพลาสติกตอนแรกอะไม่ว่าจะเป็นสำหรับแบบพวก
ค่ะ อืม
Product ของร่างกายเองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
หรือว่าเป็น Product ที่เป็นแบบพวกล้างจานซักผ้าอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ตอนแรกเชอรี่ก็เข้าใจว่ามันดีกว่า เพราะว่าเออมันเหมือนมันช่วยแบบว่าไม่ต้องใช้ Product แบบนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าไอ้แบบนั้นน่ะก็คือค่อนข้างที่จะต้องไปเผาเป็นพลังงานอย่างเดียวเลยแบบซองๆใช่
อ่าฮะ ไอซองที่เราซื้อมา refill อ๋อโอเค
ต่อมา
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวก
เศษ
เรียกว่าขยะออร์แกนิก
ขยะออร์แกนิก
ก็คือเป็นเหมือนแบบรวมกับไปเศษเศษอาหารได้ค่ะ พวกใบไม้เปลือกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหญ้าที่ตัด
อ่า ก็คือเป็นสิ่ง ที่ย่อยสลายได้ว่างี้
ค่ะ อย่างออร์แกนิกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีว่าถ้าเราทำปุ๋ยในครัวเรือนใช้เองได้
ค่ะ
อย่างบ้านเชลี่อ่ะคุณพ่อทำมาตั้งนานละ
อืม
มันก็จะมีหัวแบบเชื้อแบบชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ให้เขากลายเป็นปุ๋ย
อืม
แต่มันจะใช้เวลานานมากเป็นแบบเป็นปี
อืม
แต่ยุคนี้มันมีพวกเครื่องอะไรที่มันเทอาหารเข้าไปแล้วก็กลายออกมาเป็นปุ๋ยได้เลย มีไซส์หลายขนาดที่สำหรับครัวเรือนหรือถ้าเราแยกเป็นแบบเศษอาหารแล้วก็ขยะแบบออร์แกนิกเนี่ยทางกทมที่เขามาเก็บอะค่ะ
อืม ค่ะ
พยายามแยกให้เขาเห็นว่าอันนี้มันคือเศษอาหาร ถ้าเป็นไปได้อยู่ในถุงขยะที่มันใสก็จะดี เขาก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้เศษอาหารนะ เขาก็มีโซนที่เขาทำปุ๋ยของเขาอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ยังไงก็แล้วแต่คือแยกให้มันเห็นซะว่าอันนี้คือเอาไปทำปุ๋ยได้
ค่ะต่อมาอันนี้ก็จะเป็นขอเรียกว่าขยะอันตราย
จบอ่า ต่อมา
คือต้องแบบเหมือนแยกทิ้งไปค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแอโรโซลใช่ไหมเป็นสเปรย์
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นขยะอันตรายถูกไหมคะอะไรที่เป็นสเปรย์สเปรย์เนาะก็แยกให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ่านไฟฉายพวกถ่านอะไรด้วย
ถ่านไฟฉาย
อ๋อ เมื่อกี้หยิบอันนี้ออกมา มันเก่าแล้วใช่ไหมสนิมขึ้น
อ่า อ่าอ่าอ่า
เรามีวิธีการจัดการกับสนิมไหมคะ
มี <laughs> จริงๆแล้วก็ไปร้านลับมีดถูกไหม
เราถ้าเราจัดการ เออถ้าเราจัดการอะไรได้เราก็เก็บไว้ใช้ ถ้ามันยังแบบใช้ได้อยู่คือหัวใจสำคัญของมันก็คือใช้ซ้ำเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในสิ่งที่เรามี
อ่า อืมอืม
พยายามปฏิเสธตั้งแต่แรกในการที่จะรับให้มันมาเป็นแบบขยะค่ะ ก็ประมาณนี
ก็ประมาณนี้
้
คือเชอรี่เนี่ยไปเห็นมาแล้วจริงๆใช่ไหมว่าเราแยกแล้วแล้วพอไปถึงตรงนั้นเขาไปแยกต่อจริงๆ
ค่ะใช่ อย่างที่เชอรี่ไปอ่ะเขาเป็นบ่อเหมือนกำจัดขยะของเอกชนแต่ว่าของที่เป็นของกทมเอง
อืม
เท่าที่เชอรี่เคยติดตามข่าวสารเห็นจากข้อมูลต่างๆนะคะเขาก็ทำคือมีพี่ๆอะค่ะที่เขาไปสร้างรายได้จากการที่เขาไปเก็บสิ่งเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากที่บ่อขยะไปขายแต่ประเด็นก็คือว่าอะไรที่มันเลอะเทอะมากอย่างที่เชลี่บอกมันขายไม่ได้
อ่า อืม
มันเอามาทำอะไรไม่ได้ เขาก็จะปล่อยปล่อยมันไป ถ้าเราทำตรงนี้ซึ่งทำเถอะนะคะ
อืม อืม
ถ้าเราทำแบบทุกครัวเรือนช่วยๆกันทำอ่ะ ถ้าเราไม่เริ่มอ่ะมันก็ไม่มีใครเริ่มอะไรเงี้ยเริ่มที่ตัวเราอ่ะง่ายสุด
อ่าอ่า เพราะจริงเพราะจริงๆน้องเชอรี่เขาก็ไปเห็นมาแล้วกับตานะคะว่าจริงๆแล้วพอเราแยกไปถึงเขาก็เออได้ประโยชน์จากตรงนั้นจริงๆ
เริ่มจาก refuse reuse recycle ค่ะ
refuse ก็คือปฏิเสธที่จะรับแล้วก็
ปฏิเสธไม่รับ
reduce
reduce
ก็คือลด
การสร้างให้มันแบบว่าว่าให้มันน้อยลงตั้งแต่แรก
เออลดการสร้าง อ่าฮะอ่าฮะ
reuse
reuse เอากลับมาใช้ใหม่
ค่ะใช้ใช้ซ้ำอย่างถุงพลาสติกที่บอกเมื่อกี้แล้วก็
นะฮะ ใช้ซ้ำ ค่ะ
recycle ก็คือแยกเพื่อเอาไปเข้ากระบวนการ recycle ให้ได้
อืมฉะนั้นเนี่ยจำไว้ refuse reduce reuse recycle เชื่อ
อีกสุดท้ายคือ repair ค่ะ
repair คืออะไรคะ
ค่ะก็คือซ่อม ถ้าเกิดว่ามันอย่างเงี้ย
ซ่อม
เราเอาไปตะไบขัดล้างสนิมออก
อ่า ก็คืออย่าเพิ่งทิ้งมันถูกไหมฮะก็
ใช่ ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า refuse reduce reuse recycle repair เชื่อน้องเชอรี่ค่ะเชื่อชัยที่เราเนี่ยให้น้องเชอรี่มาช่วยแนะนำเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคราวที่แล้วคุยกันเนาะแล้วก็ล่าสุดที่เล่าให้พี่ฟังอ่ะ
ค่ะ เอ่อก็มีโครงการล่าสุดก็คือ Little Big Green ค่ะ
อ่า Little Big Green
ค่ะ แล้วก็มีเหมือนไปช่วยงานพี่ๆที่เขาทำโครงการส่งพลาสติกกลับบ้าน อันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับคนที่อยู่ละแวกในเมืองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เขาแยกพลาสติกเป็นแบบอ่อนแข็งแค่นั้น แล้วก็ไปจุด drop แล้วก็สามารถเอาไปรีไซเคิลได้แน่นอนอะไรเงี้ย
แล้วโครงการ Little Big Green นี่คือทำมานานยังคะ
ค่ะ Little Big Green สองปีค่ะ
เราเป็นคนก่อตั้งหรืออะไรไงคะเล่าให้ฟัง
เราเป็นคนก่อตั้งร่วมกับครูลูกกอล์ฟค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็คุณกอล์ฟจากบริษัท The Flight ไนน์ทีนซึ่งมันเป็นโครงการที่เหมือนต้องการจะสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนเมืองแหละว่าเราใช้ชีวิตให้มันเอื้อต่อสิ่งแวดล้อมได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขยะก็เป็นหนึ่งในเรื่องเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆแล้วแฟนเพจรายการเชื่อชัยที่ดูอยู่เนี่ยจะช่วยโครงการ Little Big Green ได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ติดตามข่าวสารได้ทางช่องทางแบบเว็บไซต์ของเรามีเว็บไซต์ little big green dot co ค่ะ แล้วก็มี
อืม
Facebook มี
ค่ะ
ไอ จี อะไรเงี้ย รวมถึงของเชอรี่เองอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะมีแบบมามาอัปเดตตลอดว่าเรามีโครงการอะไรล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ติดตามข่าวสารนะครับก็ทางช่องทางซึ่งทุกอย่างเนี่ยช่องทางในการติดตามเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้
ค่ะ ค่ะ